If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Z Gaming นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับผมมาอยู่กับพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละครับตอนนี้เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับผม ซึ่งชนะแน่100%ใช่ไหมครับ ชนะ100%ป่ะครับตอนเนี้ย
ร้อยดิร้อยอยู่แล้ว
เล่นตัวอะไรกันครับ มิสเตอร์เจเล่นตัวอะไร
พี่เล่นแรดเว้ย
มิสเตอร์เจเล่นตัวอะไร เดี๋ยว roam ให้เดี๋ยว roam ให้
ไอ้ไม้เติม RV ไอ้ไม้เติม RV เยอะจังวะ
พี่ไม้เขาสายเติมพี่แต่สายเติมแบบบกมิดพี่
โอ้ แล้วมันบอกไม่ค่อยเติม
โอเคครับเดี๋ยวผมเล่น sup ให้พี่ sup เลยแหละตอนนี้
เล่นอะไรซีเรียสแล้ว
เอ้าสักตาพี่ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็มาอยู่หน้า loading กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามแบบจัดเต็มมากนะครับผม มีลิงด้วยนะครับฝั่งตรงข้าม แดงเถือกเลยนะครับ จะชนะได้หรือเปล่าตอนนี้นะครับผมฝั่งเรามีคิวเลนนะครับได้เปรียบอยู่ตรงนึงนะครับ เอาละครับฝั่งเราก็มีเทพด้วยนะครับตัวหนึ่งยอนนะครับ ซึ่ง skin ยังแพงเลยนะครับ
อัลติเมทอะ
ใช่พี่
กินเดียวของยอนอะที่เป็นอัลติเมทอะ
ใช่ครับ ซึ่งพี่ไม้เขาก็ไปจัดมาแล้วนะครับผมเสียไปหลายอยู่เหมือนกันครับ
โอ้ยไม้มันบอกไม่ค่อยเติมโอ้โหเปย์เก่งจัดเลยูไม้
ร้สึกว่าจะมีทุก skin เลยมั้งพี่ของทุกตัวเลยมั้ง
เออ อย่างว่ามันเปย์สาวมากกว่านี้ไงแค่นี้ไม่ระคายเคืองหรอก
ใช่ใช่พี่ อันนี้ไม่เถียงครับ
ใช่ปะล่ะ
ใช่ เอาแล้วผมอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะทำการไปเล่นบนกันครับ
ไม้มันส่งสติกเกอร์อะไรมาวะดูไม่ทันเฮ้ยไม้มันโกรธแล้วเว้ยแต่
<laughs> พี่ไม้ มาข้างบนดิพี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
อ้าวล่างไม่มีใครเหรอฟอร์เรนเข้าป่าไปแล้ว
เฟรนไม่ได้มันควบคุมดูแลบ้าให้พี่ เขาเรียกว่าดูแลให้ตัวหนึ่งหายไป
อ๋อ
<laughs> ยังไงพี่ไม้พี่แซวผมมาเยอะพี่โดนแล้วมั่งเลย ตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วพี่เนี่ย
ซาท่าซาท่า
ตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วโอ้โห damage สองตัวอยู่กลางพี่แรดมากลางพี่แรดมากลาง
ซาท่าซาท่าอยู่กลางเหมือนกันนะ
แรดมันมาเลนบนพี่
เฮ้ยซาท่า แต่ซาท่าหายไปแล้วมันไปอยู่กับพวกเก่งเปล่า
ไม่มีพี่ยังไม่เห็นมีแววอยู่ในป่าเปล่า อุ้ยเจ็บ
ไม่รู้ว่ามันหายไปแล้วซาท่า
จุกจุกจุก
เดี๋ยวพี่มาช่วยแล้ว
เวลเลตพี่เวลเลตทำไมเวลเลตเขายิงออกอะพี่ตามเมื่อกี้ผมยิงไม่ออกอะ
เฮ้ยมีแรดด้วยเหรอ
มีดิก็บอกว่า ไปหน่อยนึงขอตอดไปเรื่อยพี่ลิงพี่ระวังลิงนะ ระวังลิงระวังมีลิงอยู่ในป่านะผมกลัวมันโดดใส่นะ
มีด้วยเหรอ ผมไม่ใช่
พี่พวกพี่สองตัว
พี่ไปเคลียร์เลน
พวกพี่สองตัวต้องระวังระวังมันโดดตบผมว่าไม่ตายหรอก
ไปเคลียร์เลนพี่มันเดิมก่อน พี่ก็ไม่ตายพี่เป็นเมธนะเป็นแรดนะ
พี่ไม้พี่ระวังตัวไว้นะผมเป็นห่วงพี่นะระวังตัวไว้นะ
ซาท่ามาแล้ว แปดซาท่ามาอีกแล้ว อ๋อซาท่ามันไปล่างนี่ว่ะ
เฮ้ยพี่ทำไมแรดมัน damage ไม่แรงก็จริงอะแต่ว่า มันตอดเก่งอะละตัวเนี้ย
อ้าว มันแม่นไงเฮ้ย
ตอด
โอ้ยลิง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 เนี่ยจะมาทุบจะมาทุบปะโถหนีเขาป้อมก่อนเลย
พี่ไม้เอาไหมพี่
เอาอะไรว่าเอาด้วยคน
พี่ไม้ระวังตัวไว้นะพี่เนี่ย พี่เห็นแรดใช่ไหม พี่ทีนี้ผมตบไม่โดนวะ
ไอโอเลต
ต้องไปตั้งค่าการตบใหม่อีกแล้วพี่ตบแล้วไม่ค่อยไปเลย
โอ้โห
ตั้งแต่ไวโอเลตแล้วเอ้ยตั้งแต่เล่นไวโอเลตแล้วพี่ตบไม่ค่อยโดนใครเลย ต้องไปตั้งค่าตบใหม่นะ
เกี่ยวกันเลยเฮ้ย
เกี่ยวดิเนี่ยกดแล้วมันก็ไม่มีการตบขึ้นไง
เอ็งควบคุมไม่ดีเปล่า
ไม่ล็อกมันตบลงไม่มีไอ้นั่นขึ้นไงรูปมันจะปกติมันจะมีรูปขึ้นพี่เวลาตบอะ แต่ตอนนี้มันไม่มีไง
แต่ซาท่ามันเป็นประจำการอยู่ล่างแล้วเนี่ย
โอเคพี่ มานี่มานี่คิวเลน
อ๋อตี ตีกับอาเรนใช่ไหม
เอาให้ได้
ไปเอาป้อมไป
คิวเลนมังกรตัวเล็กสำคัญมากเลยนะเพื่อน ตีไป พี่ผมช่วยเปล่า ผมอยาก
ซาท่ายังไงแล้ว
พี่ผมอยากเปลืองอติพี่
ไปช่วยใครวะ
แรดมันไม่แรงอะแต่ว่ามันตอดเก่งอะ เนี่ย
อ่าฮะจะดูกลางๆเกมอะแรงไม่แรงอะแค่มันมีอันติก็คือจบแล้วเนี่ย
โดนผมอีกแล้วเนี่ย
แต่ซาท่าเนี่ยมาอีกอะ
ผมช่วยปะล่ะ
ไม่เป็นไรเอาอยู่
พี่ไม้ไม้หน่อยป่ะพี่ พี่ไม้มานี่ดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยสองตัวลุมผม
ไม่อยู่แล้ว
พี่ damage จัดเหรอพี่สองตัวอยู่ข้างบน damage จัดเลย
ซาท่ามันได้อันติ
ข้างล่างอะไหวไหมนะข้างล่างนั่นน่ะ
ไหวหรือเปล่าไม่รู้พี่ดูอยู่เนี่ย
สองตัวจับ
ฟอร์เรนอยู่ในป่า
สองตัวจับคู่กันได้โคตรแมทเลยพี่
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
พี่ไม้มาดิพี่มันจะตายแล้วเนี่ยพี่โอ้โหผมมันไม่น่ารอดเนี่ย โอ้ยพี่ไม้พี่ไม้
อาเรนกับฟอร์เรนเนี่ยยังไงวะ
เอ้ยพี่ไม้โอ้โหได้ด้วยเว้ยพี่ แต่ก็แลกด้วยชีวิตของเขามาเช่นกัน
เออตายดิ
ไอ้ไม่ได้กินเขาหรอก เอาลิง
2-1เว้ย
คนเดียวพอพี่คนเดียวก็พอแล้ว
ไอ้จิมมี่นี่มันตัวอะไรวะลืมดูเลย
คิวเลนไง
อ๋อเหรอ
ครับ ยังไงนะ เดี๋ยวผมไปฮิวแล้วก็บัฟไปช่วยพี่ไม้ด้วยขี้เกียจเดิน
เอ้ยกระโดดจ้วง จ้วงไป
ช่วยพี่ไม้พี่ไม้เอาไงพี่
อะไรวูคอง
แรดก็เลือดเหลือน้อยแล้วนะเอาปะ
หนีก่อนเลยเว้ย
ยังไงเพื่อน
โอ้ยหนีติดหนีติด
ผมกันให้อยู่พี่ ผมโดนแทน พี่
thank you แปด
ผมจะตายแล้วเนี่ยมันอมตะ คิวเล่นเอาเลยคิวเล่นเอาเลย
ไอ้มาตา
ไอ้เนี่ยท่าเนี่ย
ตาท่าบ้านแกเตรียมมาตา
เมื่อกี้มันมี skill ที่มันฆ่าไม่ได้ไม่รู้ขึ้นฆ่าไม่ได้เหมือนกับ
มันใช้แล้วเหรอมันใช้แล้วหรือไง
เออ
ยังไม่มีมันยังไม่มีเลย
เมื่อกี้ผมฆ่ามันไม่ได้ไงพี่
อ่ะทำไมคิวเลนฆ่าได้ล่ะ
ก็มันไม่ได้มันหมดไปแล้วไงเมื่อกี้อะ
ใช่เปล่า
ใช่ดิ เอาพี่ไม้
เรวซีเนียลไปดันป้อมเลยไป
ผมลืมพี่ไปเลยนะพี่ไม้เนี่ยผมขอขึ้นไปช่วยพี่ไม้ก่อนพี่
ไปให้ดูข้างล่างหน่อยดิข้างล่างเป็นไงบ้าง
ผมช่วยพี่ไม้ก่อนพี่ไม้สาหัสแล้วพี่
เออไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการอะไรเนี่ยอาเลนเหรอ
วิ่งไวดีวะ อาเลนที่พี่
โอ้โห
ตัวโปรดพี่เลยนะพี่
เดี๋ยวโป้ดิ
พี่โอ้โหโดนยิงสตัน
ใครอะ
โอ้ยตามมันอีกแล้ว
รอดเหรอ
ใช่
รอดป่ะเฮ้ย
ผมอะจะฆ่ามันอยู่เนี่ย
เฮ้ยข้างล่างแต่ข้างล่างกำลังนัวเลยว่ะ
มุ้ยติดหินพี่ อุตส่าห์จะตามไปฆ่าเขาติดหินอีก โถ่เอ้ยเสียโอกาสหมดเล่นซีเนียลดีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เร็ว ตาย
เอ้ยไม่โดนสักทีวะพี่เวลาเล่น
เฮ้ยวูคองปุ๊บ ตองสองแล้ว skill เปลี่ยนเป็นตองสองแล้ว
แต่ตองเดียวก็พอละมั้งพี่
ได้เปล่า
พอแล้วพี่แค่นี้ก็ ช้ำพอแล้ว
ได้เปล่า
ใช่ดิโหช้ำหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยซีโร่ปล่อยให้ไวโอรอดไปได้ไงวะเลือดเหลือเข้ากระจิบหมดนั่นน่ะ
พี่ไม้เขามาช้าดิพี่
แล้วก็ไวโอนี่เข้าใจ จับคู่กันเนาะ
จับคู่กัน จับคู่กันโคตรแมทเลยนะพี่แล้วผมก็โดนอีกแล้วเนี่ยเอ้ยแตกพี่ เพิ่งแจกตัวแรก
ซีเนียลตายไปแล้ว
แตกแล้ว
ตาท่ามาป้อมกลางอีก
ยังไงนะแรดอะแรดยังไงครับผมแรดจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ น่าจะสู้ไม่ได้พี่ข้างล่างก็ตะลุมบอลกันใหญ่เลยพี่ยังไงเฟอร์เร
โดนโดน
นยังไงเรียบร้อยเฟอร์เรนแตกพี่ ข้างล่างเรียบร้อยไปแล้วพี่ ยังไงบูคองตามพี่บูคองตามคิวเลน
เป็นไรวะ
คิวเลนหนีพี่ เอาป่ะพี่ พี่ไม้แตกพี่
ยังนำไปหาโอ้ยข้างล่างอาเรนกับตาท่าเหรอไม่ไหว
เอาไหมเอาไหม ผมว่าเราควรที่จะหาดันป้อมสักป้อมนะพี่ฝั่งตรงข้ามยังไม่เสียเลยนะ
นี่ไงแล้วป้อมนี้ไงป้อมนี้จะแตกแล้วเนี่ย ไปเลยนี่ไงดันได้แล้ว เพียง
พี่ดันดิ
อะไรของมึงแล้วอาเลน อะไรนักหนา
แตกไหม แตกไหม
จะเหลือเลย
ไอพี่ไอ้นั่นมา เมื่อกี้เห็นนี่
อาเลนนิ่งๆอยู่เนี่ย เฮ้ยเอาเลยซาท่าไม่รอดหรอก
เอ้ยโหมัน วิ่งว่ะพี่
มันหนีไปแล้ว
เออ
มันใช้อันตีหนีอะ
มันวิ่งเลยเมื่อกี้เรื่องไวเลย ผมขาสั้นเลยดิ
ได้ไงมันมาแก
มันต้องโดนแล้วบ้างแบบนี้พี่ ผม
อันตีพร้อมด้วยเนี่ย
ขาสั้นหน่อยช่วยพี่ไม้ไหม
พี่มั่นใจว่าเจ้ามันตายว่าเรื่องมันเต็มปะ
ผมไม่มั่นใจว่าพี่ไม้จะรอดพี่ไหมนี่ ผมเห็นแรดอยู่ตรงนี้
มีอะ
มีดิ
ที่ไหน
มันต้องมีเมื่อกี้ผมเห็นวิโอกับแรด
ไปแล้วเปล่า เห็นแต่ไวโอเลตเนี่ยอ้าวแรด
นี่แรดนี่ไม่เห็นอ่ะ
แรดเฮ้ยแรด
พี่
แรดแรด
ผมตบไปโอรอพี่ เฮ้ย
แปดมันจะตายแล้วเชียวแรดอะ
เดี๋ยวผมกันให้
แรดหนีกลับบ้านไปแล้วแต่
ยังไม่กลับไปไหนไม่ได้หรอกพี่ เนี่ยมันยังอยู่เนี่ย พี่ตีกันไปเดี๋ยวผมดันป้อมให้
ไวโอ
ยังไงโดนไหมนะพี่ลิงพี่ลิงมา ไอ้ลิงมาดิลิงมาเนี่ย
โอ้โห พร้อมค้าพี่อีกแล้ว
พี่ลิงมันมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันเลือดจะหมด2ตัวเลยเนี่ย3เนี่ย
พร้อมค้าพี่ไปแล้ว
เรียบร้อยยังไง ยังไงจังหวะนี้ยังไงสตันไปหนึ่งยังไง ยังไงยังไงยังไงแตกพี่แตกอีกแล้วพี่ แตกแล้วดาวเลยผมเนี่ย
เออแต่
โถคิวเลน
ทำไมสกอร์พี่มันขึ้นอย่างนี้วะ3-3-3อีกแล้วเนี่ย
เรียบร้อยคิวเลนแตกพี่ เหลือเฟอร์เรน เฟอร์เรนอีกแล้วเว้ย เฟอร์เรนอีกแล้วเหรอ
วอลเลนบอกกูเข้ากลางก่อนแหละ
เฮ้ยพี่ผมจะถึกแล้วนะ
พี่ต้องเคลียร์คลิปล่างกันนะ
กันให้ได้แต่ damage เบานะผมไว้ก่อน ตานี้เล่น sup พี่
เว้ย ยอนยิงอะไรวะตกใจหมดเลยนะ
ยิงดิยิงคลิปไปดิพี่
เออ
เรียบร้อยบอมบนผมว่าแตก
มันเหลือนะ
มันจะตายอยู่แล้วนะพี่ ต้องจัดแล้วอาเรนเนี่ย แต่ผมเห็นแรดเมื่อกี้แรดหน้าโดนมากเลย พี่ไปดูมังกรไหม
อยู่ไหนวะ เฮียมังกรก็อยู่เนี่ยตัวเบลอเลย
เนี่ยมันตีอยู่แบบพี่ สองตัวนะพี่ สามเลยเนี่ย
อะไรวะ
พี่ถอยมา
อ๋อได้กำลังไปอยู่ไหน
เฟอร์เรนถอยมาอยู่เนี่ยจะแตกอยู่แล้วผมเนี่ย เอาไหมฟังเราอะ โอ้ยแตก
อะไรพี่
จัดเลยอย่างเงี้ยจัดเลยอย่างเงี้ย ยังไงเรามาตี้มา
โอ้โห อะไรกันหมดเนี่ย
อยู่นี่ไงเอ้าเพื่อนแตกกันหมดแล้วอะ ผมมาช้าไปพี่คิวเลนยังไงคิวเลนเอาวะ ไม่น่ารอดอะผมว่า พี่ ถ้าจะเดือดสงครามครั้งนี้ ยังไงผมว่าไม่รอดหรอกพี่
เอาแล้ว
เสียหนึ่งป้อมพี่ ผมว่าไม่รอดอะ
อาจจะเสียสองเปล่า
ไม่เสียสองครับผมมาแตกผมว่าอะไรเนี่ย เอาไหมอะมีใครว่างไหมอะตอนนี้
รอไป
โอ้ยพี่จะเจ็บหนักเลยผมเนี่ย16 วิ 16วิ 16 วิ16
มาแล้วพี่มาแล้ว
วิ
เฮ้ยมันอะไรมากันออเต็มหมดเลย
ลิงมาลิงมาพี่ไม้ไปยืนซะแหลมเชียวพี่ เมื่อกี้ไม่เห็นลิงอ่ะ
ไอ้ไม้บอกมองเห็นแต่ความรัก
เฮ้ยพี่ไม้ระวังตัวไว้นะพี่อะ
อะไรโอ้โห
อ้าวเจ็บแตกอีกแล้ว
โอ้ซาท่า ทำไมได้แอสซินอีกแล้วเนี่ย
เขาแตกอีกแล้วพี่
เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหวเลยจะหมด
เรียบร้อยเรียบร้อยคิวเลนได้พี่ยังไงเวลเลตคิวเลนเอาเลยเอาเลยเลย ต้องได้แล้วต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ยอะไรกันแล้วมันจับคู่กันลงล่างเลยเนี่ย
คิวเลนเอาเลยต้องจัดคิวเลนไม่มีมานาด้วยนะตัวนั้นน่ะ อีกทีนึงเรียบร้อยแตกพี่ข้างล่างข้างล่างล่างเดี๋ยวไปช่วยรอเกิดก่อนพี่เร็วสี่วิ
เหมือน
ยังไงได้บาแลสอะเรียบร้อยพี่
จะเอาอย่างไง
มี skill สองไหมไม่มีด้วย
โอ้โห
เฮ้ยมันตายสี่ตัวพี่มันตายสี่ตัว แต่ป้อมเราก็จะหมดแล้วเช่นกันพี่
ใช่
พี่ไม้ไปการเล่นบนเลยผมการเล่นล่างให้
ซาท่ามันก็กำลังจะเกิดแล้ว
ปล่อยไม่เกิดไปพี่ ยังไงนะอาเรนเอาอาเรนไหมผมว่ามันวิ่งตัวเมื่อกี้เห็นแรดเดินตามมาอยู่ เอาไหม
อะไรอยู่ตรงกลาง
เอาไหมพี่ไม้
กำลังฟันคุบอยู่
มาทำไมเนี่ยเฟอร์เรน จะดูแรดเมื่อกี้เห็นแรดอยู่ เอ้ยเสียหมดเลย
ฟอร์เรนเหมือนมันเล่นไม่เป็นว่ะเหมือนมันลำเหมือนมันไม่ได้ลำเลยอะ
ลิงก็อยู่
ดูสกอร์มาหน่อยนี้โอ้โหตายหกตัวเลย
ผมเห็นแรดอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นแรดอยู่
ห้าสองตัวด้วย
มีมาจริงด้วย
โอซาท่าซาท่าซาท่าไปแล้วนะเห็นไหม
เห็นแล้วเนี่ยจะตายแล้วด้วยนะผมเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะพี่
โอ้ยลิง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 
ถอยถอยพี่ถอยเอ้ยไม่ทันนะพี่ขอโทษ
โอ้โห
โทษครับ
รวมกลุ่มอะไรช้าไปแล้ว
เฟอร์เลนเองไม่มาแล้ว เองไม่มาเฟอร์เลน เมื่อกี้เขาตีกันเองไปอยู่ไหนมา
วอลเลนบอกว่าไปเก็บดอกไม้มาอยู่
เก็บดอกไม้เด็ดดอกไม้หรือเปล่าพี่ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวแตกโอ้โหแตกง่ายจังอะแรงจังอะ เอ้ยไม่ลืมกด skill passive
โอกาสมาแล้วเฮ้ยเอาเลย
แรด กล้ามาแล้วต้องตีจบแล้วใช่ไหมพี่
เออ แรดกับลิงกูงู
ยังไง เข้าที่รออะไรแล้วพี่ ไอ้ลิงแตก แรดฝั่งตรงข้ามยังไงอะแรด
ยีกำลังไปอยู่
ไม่มีทิปพี่โอ้ทิปเสียโอกาสหมดทิปเดินไว้หน่อยสิขาตั้นขนาดนั้นเลย แตกพี่
ตันอยู่
ใช่ ไอ้ยเกือบเข้าป้อมผีเสื้ออีกแล้วถอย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 
ไปนะ
ถึกอยู่ถึกอยู่พี่ผมอะเอาย้อนทำไมย้อนทำงั้นนะ ถอยมาย้อนนั่นเรียบร้อยแตก
ย้อนจะเอาแล้ว
ถอยถอยพี่ถอยถอยเลยพี่ถอยเลย
อะไร
เดี๋ยวผมกันให้ผมกันให้ ผมสูงอยู่พี่
มันไม่ตามมันมาหรอก
ไม่ตามอะไรเลยเมื่อกี้นะ เฮ้ยผมว่าผมเพิ่งเกิดไปครั้งเดียวเองไม่ใช่เหรอพี่ทำไมตายเกิดผมมันเสียไปสองแล้ว เลือกเอามาแค่อันเดียว
แกดวงซวยอะ
เมื่อกี้เอามาแค่อันเดียวหรือเปล่า
นึกว่าตีป้อมกัน
ตี
<laughs> ไอ้ไม้
ก็ตีอยู่พี่แต่ว่า damage มันไม่มีชิปมันก็เลย damage ไม่มี ซาท่าพี่ซาท่าซาท่าซาท่าพี่ซาท่าเอาปะ
ใช่ใช่
คิวเลนคิวเลน
เอา อาเรนอะ
รอเกิดก่อนพี่รอเกิด
พี่เห็นอาเรนมันไปแถวๆเนี้ย
ผมเห็นซาท่าเมื่อกี้พี่รอเกิดก่อนเนาะ
นั่นไงอาเรนไม่น่าแกเลยแหละ
รอเพื่อนร่วมทีมเกิดก่อนปะ มันเยอะมันเยอะพี่มันเยอะ damage มันสูงกว่า
เออมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วสามตัวสี่ตัวเลย
เอาเฟอร์เรนมาแทงสิพี่ เอาเฟอร์เรนมาแทงพี่
ฟอร์เรนมันเป็นฟอร์เรนไม่ใช่แท็กเว้ย
ยังไงเละ มันแทงได้พี่มันไม่บางขนาดนั้นพี่
แพ้ตายไหมน่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ ไม่ตายไม่ตายเลือดเยอะอยู่พี่ อัพเลือดมาเยอะแล้วเนี่ย <laughs> ลิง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 มาซุ่มที่เดียวกันด้วยพี่
ลิงมาแล้ว
ตลกอะลิงมาซุ่ม
ทำไมมีแต่คนหาแกวะ
พี่มาซุ่มที่เดียวกันกับผมด้วยนะในพุ่มเดียวกันเลยด้วยแล้วหนีผมพี่ตลกว่ะเมื่อกี้ลิง
ไปตรงกันเลย
แรดแรดพี่แรดแรดล่ะ
และกับไวโออะ
เอ้ยต้องจัดแล้วอยู่เด่น
ไม่รอดหรอกและกับไวโอบอกเลยว่าตายแน่
ไอ้
ๆเอาติด
ไอ้ กดไม่ได้อะพี่
ตายหมดเลยและกับไวโอ
นี่ไงลิงพี่เจอลิงพี่ลิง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  เอ้ยมันทำให้เพื่อนหายตัวได้ด้วยพี่เดี๋ยวทำให้เพื่อนหายตัวได้ด้วยลิงกับไอ้นั่นอะอาเรนอะ
อยู่ไหนวะ อาเรนทำไม่ได้
ลิงไงลิงลิงมาทำเมื่อกี้เนี่ย ปุ๊บลิงมันหายตัวปุ๊บอาเรนก็หายไปด้วยเมื่อกี้พี่หรือว่ามันเปิดติพอดี
น่าจะ
จังว่าเปิดติหรือเปล่า ลิงลิงลิง
เราไม่มีคลิป
มีแล้วพี่มีแล้วโอ้ยแบตจะหมดโทษครับ ขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับยังไงเอ่ยจบเลยจบเรียบร้อยครับแต่ครับผม
จบแล้ว จบแล้ว สวย
เสียงเงียบไปแล้วนะครับผมแบตจะหมด
MVP คงจะเป็น จิวเลนมั้งไม่จิวเลนก็ไอ้ไม้สองคน
เอาแล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง